สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ชิงร้อยชิงล้านชาชาชา
ชาชาชาเริ่มกันอีกแล้ววันพุธอย่างนี้สนุกสนานฮาเฮเบิกบานกันไป
ฮาเฮนี่แหมฟ้าเปิดนะฮะแจ่มใสเฮฮามีความสุขอย่างเต็มที่เลยนะฮะอ้าวมาดูในเรื่องราวของผู้ร่วมรายการของเรา3ท่านนะฮะวันนี้โปรแกรมพิเศษ
ค่ะ วันนี้ นะคะมารออยู่แล้ว พิเศษยังไงคะ
เขาว่าคณะครุศาสตร์จุฬานี่ก็ถือว่าฉลอง50 ปี
โอ้50 ปีแล้วเหรอ
โอ้เรื่องราวของครูนี่สำคัญนะ
โอ้เกี่ยวกับครูทั้งนั้น
ครูนี่เงินเดือนน้อย
นะคะ
นะรับภาระเยอะ
แต่ภาระยิ่งใหญ่นัก
สอนนักเรียนให้เป็นดิบเป็นดีต่างๆนี่นะฮะนะฮะก็เป็นการ
ค่ะ
ฉลองของ 90 ปีจุฬาด้วยถ้าเกิดเรื่องราวของการฝึกหัดครูไทยนี่ก็
ค่ะ ก็
115 ปี
115 ปีแล้ว
นะฮะเพราะฉะนั้นก็โปรแกรมค่ำคืนนี้ก็พิเศษพิเศษเพราะว่ารายได้สำหรับโปรแกรมวันนี้รางวัลนี่
อ๋อวันนี้ก็เลยพิเศษใช่ไหมคะ ก็จะมอบให้กับ
ไม่เก็บเอาไว้
นะคะให้กับ
ให้พวกครูนักเรียนครุศาสตร์ด้วยครุศาสตร์จุฬาด้วย
ครุศาสตร์ ด้วยค่ะ
นิสิตที่ขาดแคลน
ค่ะ
ครูนักเรียน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
โอ้ดีเลยได้ทำกุศลเพราะนั้นผู้ร่วมรายการของเราแต่ละท่านล้วนแล้วแต่ครุศาสตร์จุฬาทั้งนั้น
อ่ะ จิตกุศล ครุศาสตร์จุฬาด้วย
นะคะคนแรก
ฟิกโฟเล็กล็อก
ไม่มีใครไม่รู้จักณติงสุวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับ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 
ถ้ามวยปล้ำอะไรต่างๆนี่ต้องถามคนนี้เขานะคะแต่ตัวจริงปล้ำไหม
โอ้นะ ท่านแรก
อีกท่าน
อีกท่านหนึ่งนี่
ไม่มีใครไม่รู้จักเหมือนกันอ้อแอะเลยอาจารย์สุนีสินธุเดชะค่ะ
อาจารย์แม่ครับสวัสดีครับ
อาจารย์แม่ค่ะ
นี่จะสังเกตเสียงเห็นไหม
แหม เห็นไหม
กรีดกราดอาจารย์แม่
แฟนๆตึมคนต่อไปนี่รุ่นลูกศิษย์
รุ่นลูกศิษย์ครับ
นะคะนี่ก็ครุศาสตร์จุฬาเหมือนกันคุณต่อนันทวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เห็นไหมวันนี้มี
วันนี้จิตกุศลทั้งสิ้นเลย
จิตกุศลทั้งนั้นเลย
แต่ว่าทำบุญนี่ความฮาไม่มีการลดลงนะ
ไม่มี
ฮากันตรึมเล่นกันจริงแพ้เป็นแพ้ชนะเป็นชนะ
อ่ะ
เอาละพบกับผู้กล้าของเราก่อนนะฮะผู้กล้าของเรานี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องราวของความไวความคล่อง
ค่ะ วันนี้ อ๋อให้เปิดที่นิ้วเหรอ
นะฮะประดุจดังหนึ่งมายากล
อ๋อเหรอ
แต่ว่าคล่องแคล่วว่องไวมากผู้กล้าของเรานะครับเชิญเลย
มาดูกัน เนี่ยนิ้ว
โอ้
เห็นไหม
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ เกี่ยวกับนิ้วเกี่ยวกับนิ้ว
ตก ลงมีกี่นิ้วกันแน่เนี่ย
มีกี่นิ้วอะแบมาซะดี
คนเรา คนหนึ่งมีกี่นิ้วกันแน่
ๆบางคนก็ครบบางคนก็ไม่ครบ
ของพี่ตั๊กเอามากี่นิ้ว
10 นิ้วไง
10 นิ้วก็ครบแล้วนี่
ถ้า 9แสดงว่าด้วน แสดงว่ามีใครมาแอบ
โอ้นี่นิ้วคล่องแคล่วว่องไวมากเลยอันนี้คุณอะไรครับ
ตัด
กิติทัศน์จำเนียนไว้ครับผม
ครับผมแล้วมันเป็นอาชีพของเราไหมหรือว่ามันเป็นงานอดิเรกหรือมัน
ครับ เป็นเวลายามว่างอะครับก็คือเราก็มาฝึกแล้วก็
ฝึกไปเรื่อยๆแล้วไป
สามารถทำให้รอบข้างมีความสุขได้ครับ
ไป
ซื้อนิ้วเพิ่มที่ไหนอะ
นั่นน่ะสิ
อ๋อนิ้ว <laughs> เป็นความสามารถเฉพาะตัวครับ
ไปเห็นอะไรเข้าไปเห็นอะไรเข้าถึงได้ว่าถ้านิ้วทำไมไม่ใช้หลังหรือใช้แขนหรือใช้หรือ
เอาหลัง ไปทำกับไอ้ลูกปิงปองเนี่ย
ไม่ทำไมต้องนิ้วอยากรู้แต่ต้องนิ้วไปเห็นอะไรเข้า
ทำไมถึง
ชอบทางด้านนี้มาตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่โรงเรียนบุญยวาสลำปางแล้วครับพอเราฝึกปุ๊บแล้วเราไปเล่นให้เพื่อนดูเนี่ยเพื่อนก็ชอบไงครับผมก็เลยฝึกมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ชอบทักษะด้านนี้
ได้นะเพราะคนความสามารถพิเศษแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนิด
ครับ
เลยเป็น
นิดหน่อยนะยังมีอีกเยอะแยะมากมายกับความสามารถพิเศษคือเขาจะเร็วเดี๋ยวมีแข่งขันกันแก๊งสามชาติเรา
แข่งกันนะคะ
วันนี้มีฮาแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องราวของความเร็วความไวอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
สนุกสนานเต็มที่เลยทีเดียวนะขอบคุณคุณกิตทัศน์ก่อนนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
เอาละเชิญเลย
เดี๋ยวกลับมา
เริ่มฮาแน่นอน เอาละเอาละเปิดรายการนั้นก็สาธิตนิ้วเนยฮะแต่ตอนนี้จะแข่งอะไรเดี๋ยวรู้พร้อ
แข่งแล้วล่ะ เห็นไหม อ่ะพร้อมนะคะอ่ะเชิญเลยค่ะ
มไปที่โซดาสิงห์ครับ
มา และตรงนี้นะคะก็สนับสนุนโดยทุกหยดซ่าโซดาสิงค์ค่ะ
แล้วเราจะทำอะไรฮะนี่
ตัวนี้นี่ก็คือว่าเป็น กีฬาชนิดหนึ่งนะครับเราจะเรียกว่า speed stack ครับ
แปลว่าอะไรฮะนะติง
ก็คือความเร็วในการ
สติแตกแน่ เนอะ
ความเร็วในการก่อสร้างแล้วก็ทำวัตถุชิ้นย่อยๆเนี่ยให้เป็นโครงร่าง
ไอ้ไม่ชิ้นย่อยนี่ไม่ใช่วัตถุชิ้นย่อยนะนี่เขาเรียกว่าถ้วยน้ำแล้ว
อ๋อช่วยนะครับ
เนี่ยเหรอ
ก็คือว่า
เอาเนี่ยเหรอเอามาแข่งกันเหรอฮะนี่เป็นกีฬาเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
ก็จะมีเล่นในสหรัฐอเมริกาแคนาดาฟินแลนด์เยอรมนีแล้วก็ญี่ปุ่น
โอ้ สิ่งนี้เป็นกีฬาด้วย
ใช่ครับ
เล่นกันระดับโลกเลยนะ
แล้วก็ในสหรัฐอเมริกาเองก็จะเปิดลงก็บรรจุลงในการกีฬาของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ย12,000 แห่งแล้ว
โอ้แล้วนี่ไปเรียนไปสอนไปอะไรมันรับรู้เรื่องนี้มาจากไหนฮะเนี่ย
เปิดเว็บไซต์ดูครับแล้วก็ดูมาว่ามีวิธีเล่นยังไงแล้วก็ฝึกยังไงครับ
อ๋อฝึกเอง
อ๋อเพื่อทำไม
ครับผม
แข่ง
เป็น
คือ
ทำอะไรกันฮะ
เราจะทำการ ต่อถ้วยเนี่ยให้เป็นพีระมิดครับขึ้นไป
โอ้
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะถ้าต่อถ้วยเป็นพีระมิดมันก็ต่ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ 3 2แล้วก็1ครับ
มันสนุกตรงไหนเนี่ย
มันเป็นกีฬา
อย่างนี้เหรอฮะ
ครับผม
อ๋อแต่ว่าใครจะเร็วยังไง
ใช่ครับ
เขาบอกว่าแข่งกันตรงเรื่องราวของหนึ่งคุณจะต้องตั้งให้เร็วแล้วก็ไม่หล่นตอน
มันฝึกอะไร
ครับ
ปัญญาทำเนี่ยสนุกตรงไหนนะฮะแต่ตอนนี้แหละครับเจ้าตัวจะทำจะสนุกแบบไหนเชิญเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นการสาธิตเฉยๆก่อนนะอ้าวเชิญครับ เฮ้ย
ทำอะไร โอ้ เออเออเออ
เอ๊ะเริ่มสนุกแล้วใช่ไหม
โอ้เออเริ่มสนุกแล้ว
อย่าลืมว่าเขาตั้งเสร็จปุ๊บเขาเก็บด้วยนะกลับมาเป็นรูปแบบปั๊บแล้วเร็วมากเลยทีเดียวทีนี้อันนี้แหละจะเป็นเกมที่จะมาแข่งขันกัน1 2 3 4 5 6นะชุดละ3ด้วย
ตอบเลยอาจารย์แม่
แข่งแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ตอบว่า
แข่งแบบนี้
ครับ
แล้วนี่อะไรฮะ
อ๋อจะปิดตาด้วยครับ
เดี๋ยว ปิดตา
ครับผม
แล้วก็ตั้ง
ใช่ครับ
พีระมิด
ตั้งแล้วก็เก็บครับ
เอาละสิทางด้านนี้จะปิดตาแล้วก็ชุดนี้ตั้ง
ครับผม ครับ
แล้ววางไว้ก่อนหรือว่าเก็บเลยตั้งไว้ก่อน
อ๋อ ตั้งฝั่งนี้ให้เสร็จแล้วก็
ตั้งหนึ่ง
เราก็จะไปตั้งฝั่งนี้ครับ
ตั้งสอง
แล้วก็สับ
ตั้งสาม
ครับ
ระหว่างนี้ปิดตาอยู่นะ
ใช่ครับ
เดินมานี่ โอ้จะไปเจอได้ยังไงเนี่ยเราต้องมาคำเองนะ
แล้วก็ แล้วก็ตั้ง ใช่ครับหนึ่ง
มาคำแล้วก็มันตั้งให้ได้หนึ่ง
ครับผม
มันต้องมีล้มแน่เลยแล้วก็มาสองสาม
ครับ
โอ้โหพอหลังจากนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย
ก็เก็บครับหนึ่งสองสามแล้วก็ไปเก็บตรงนี้
ปิดตาอยู่นะ
ใช่ครับ
แล้วก็กลับมาเก็บตรงนี้อีกหนึ่งสองสาม
ครับ
มาปิดตาก่อนนะฮะอ้าวเล็งให้ดีเล็งมุมให้ดีปิดตาแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่มาขันให้แน่นขึ้นนะ ด้วยความแบบอิจฉาครับ
ดูให้ดีครับ
พร้อมนะฮะอนุญาตให้แตะไว้ก่อนได้จุดหนึ่ง พร้อมนะครับ พร้อม ไปนะครับเลยนะครับ โอ้โหอย่าลืมนะครับปิดตาอยู่นะครับ ต้องวางให้ได้ด้วยนะครับแล้วหล่นไม่ได้ด้วยนะครับ โอ้เสียวไส้ครับเสียวไส้ครับไปแล้วครับทำมาแล้วนะครับ มาครับเจอไม่เจอครับเจอแล้วนะครับต้องไปนุ่มๆด้วยนะฮะ จะเริ่มตรงไหนครับเริ่มตรงกลางก่อนนะครับ เริ่มตรงกลางก่อนนะครับวางแล้วนะครับแม่แล้วเริ่มซ้ายครับ กลับมาซ้ายนะฮะโอ้โหเสียวไส้ครับหาขวาไม่เจอครับ หาได้แล้วนะครับ ตั้งแล้วฮะอย่าลืมว่าตอนนี้เอาลงแล้วนะฮะเอาลงแล้วนะครับค่อยๆครับโอ้โห มาตรงกลางนะครับ มาตรงกลางนะครับโอ้โหแล้วครับสุดท้ายครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับแล้วถอยไปแล้วนะฮะระวังนะครับระวังแล้วนะครับ เอาแล้วครับได้แล้วนะครับโอ้โหมาสุดท้ายครับตรงกลางนะครับ ครับแล้วสุดท้ายครับ สุดท้ายแล้วครับ เอาแล้วครับโอ้โห โอ้โห
ขาเข้ามาอย่างนี้นะไม่มาจากข้างๆนะต้องอย่างนี้นะ
นะ เราก็ต้องมีการเล็งมุมเล็งต่างๆให้ดีนะแล้วก็ถือว่าต้องแบบสมาธิดีมาก
เออนิ้วเบามากเลย ใช่มือเขาเบามากเลย
แล้วคล่องคือตอนที่ตั้งเนี่ยจะตั้งใจนิดนึงแต่พอตอนเก็บนี่แกจะเร็วมากเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใช่ใช่ เร็วมากเลยโอ้
โอ้โหใช้เวลาดีมากๆนะครับ
เท่าไหร่คะ
49 วินาทีเท่านั้นเอง
โอ้โห เร็วด้วยสิ
เอาละสิครับ
โอ้
คราวนี้จะเป็นโจทย์ถามน้องๆทั้ง3ท่านนะฮะทั้งหมดเนี่ยจะมีโอกาส2ครั้ง ครั้งแรก นะก็จะตั้งเหมือนนี้เหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็เสร็จแล้วก็มาชุดนี้ตั้งต่อไป
ครับ
แล้วก็กลับมาเก็บเก็บเก็บเหมือนกันเก็บ
เก็บแล้วก็มาเก็บด้านนี้ครับ
ปิดตาไหม
ปิดตาเหมือนกันครับ
ปิดตาเหมือนกันนะครับ ครั้งแรกกี่คน
ครั้งแรก2คนครับ
2คนปิดทั้งคู่ไหม
ปิดคนเดียวครับ
ปิดคนเดียวนะครับ อีกคนนึงนะครับ
บอกว่าใช่ครับ
อ๋อคนนึงเปิดตามีหน้าที่บอกได้ซ้ายขวาบนล่าง
ครับผม
ให้บอก
จะทำไงก็ได้แต่ว่าคนที่เปิดตาเนี่ยห้ามไปจับถ้วย ไปจับมือ
บอกได้อย่างเดียว
ไปจับมือจะจับแตะอันนี้แท่นละ3ชุด ให้เขาแท่นละกี่ชุด
2พอครับ
โอ้โห2พอ2พอเวลาเรา49วิ เพิ่มหน่อยได้ไหม
เพิ่มได้ครับ ให้1นาที10วินาที
1นาที10ให้เยอะเลยนะ นาที10นะฮะให้ไปเป็นนาที10แต่ว่าเอา2ชุด2คนคนหนึ่งเปิดตาคอยอธิบายคอยภาคคอยบอกได้ซ้ายขวาหน้าหลังอีกคนหนึ่งปิดตาถ้าได้จบถ้าไม่ได้ครั้งที่2
ให้กี่คน
ให้3คนครับ
3คนเลยปิดตากี่คน
ปิดตา2คน
ปิดตา2เปิดตา1บอกได้เหมือนเดิม2คนช่วยกันมารอเลยตรงไหนได้หมดนะ
ครับ
แล้วกี่ชุด
ก็คือทำทั้งหมด2ชุด
2ชุดเหมือนกัน2ชุดเป็น
2ชุด2ชุดครับ
ปิดตา2เวลานาที10เหมือนกัน
ครับผม
ได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้หรือไม่ได้ น่าคิดน่าคิดน้าติงก่อนได้หรือไม่ได้
คือจากประสบการณ์นะครับ มีคุณโหน่งอยู่เนี่ยไม่เคยได้
ตกลงตอบว่า
สรุปว่าไม่ได้ทั้งหมด
คือยังไงก็ไม่ได้อาจารย์แม่ว่าไงฮะ
แม่ตอบให้ชัดตอบชัดว่า
ไม่ได้
มันคล้ายๆเหมือนไม่มีอนาคตยังไงไม่รู้อะ
ไอ้เจนแม่ไม่เชื่อถือพวกเกลือ
เอาละไม่ได้2คนละนี่คนรุ่นเดียวกัน
ต่อผมเด็กจุฬาลูกศิษย์จันแม่ รุ่นน้องนะ
โอ้ยตอบไม่ตอบว่าไม่ได้ตอบ นี่สาบานแล้ว
สาบานเลย
ไม่ได้ครับ
ไม่มีใครเชื่อเลย
คนอย่างผมเขาบอกเลย ขออย่ายอม
ใครปิดใครเปิด เอาละปิดตานะครับ ปิดตาเรียบร้อยตรวจเช็ค
ยกนิ้วขึ้นดิชูนิ้วกี่นิ้วอ้าว
หนึ่ง
เฮ้ยไม่เห็นได้ไงวะ
เฮ้ย ขอให้ได้เล่นขอให้ได้เล่น
นิ้วเขาเอง
เอาละมาดูครั้งแรกนะ1นาที10นะครับทำไม่ทันเวลานะฮะพร้อมทุกอย่าง1นาที10นะครับพร้อม ไปแล้วครับเริ่มครับเอาละครับต่อเลยครับตั้งครับตั้งได้ครับตั้งให้ได้ครับ ตั้งให้ได้ครับ
สาม
เอาละครับ เปลี่ยนนะครับอีกอันหนึ่งครับวางยอดให้ได้ครับวางยอดให้ได้
ตรงจับเขาบอกให้ตรง
เอา ยกมา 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ยกมา วางไว้ ไปนู่น มานี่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 ก่อน มาอีกอันหนึ่ง มามามาครับ ยกมือ ลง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  เอาได้แล้วได้แล้ว ไม่ได้ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ซ้าย วาง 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 วางไว้ วางไว้ วาง เร็วเร็วเร็ว วางวางวาง สองกระบอก คนมาสองกระบอก เร็วเร็วเร็ว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสองอันจะรอดไหมเนี่ย วางวางวางซ้ายอันหนึ่ง ซ้ายอันยังวางซ้ายก่อน วาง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 ตรงกลาง อีกอันหนึ่งวางตรงกลางอีกอันหนึ่งวางวางวางก่อนวางก่อนโอเคโอเคยอดบนยอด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 โอเคไปเลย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 เร็ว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  เร็ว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  มาเร็วเร็ว ยอดวางไป
ทำไมไม่ทำอย่างที่เขาทำ
เดี๋ยว อันนู้นน่ะพีระมิดเห็นเลย อันนี้อะไรฮะ
อันนี้จะทำพีระมิดแต่ว่ายังเถียงกันมันจะสร้างกันดี มันไม่มีสติอะพี่บอกตรง
ทำไม อันนี้พูดถึงผมหรือพูดถึงพี่ตา
ถือว่าครั้งแรกนะครับไม่ได้นะครับ เอาละวางแผนใหม่คราวนี้3คนละปิดตา2เปิดตา1ใครจะเป็นคนที่จะอธิบายละ
พี่มัมกับโหน่งปิดตา
ได้
ผมเปิดเอง
มาเพราะว่าตะกี้เท่งเขาปิดตาเขาเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้ว่าจะพูดยังไง
โอ้ยไอ้โง่
อะไรอ่ะ
มันจะปิดยังไงเนี่ย
ปิด2คน
ก็ถูกแล้วไงก็ปิดสองคนก็นี่ไง
แม่งนี่
เขามีคนละอัน คนละชุด
ยกมือมาชูดิ เอาลองทายกี่นิ้ว
2 นิ้วครับ
แล้วทำไมทายถูกผมงง
ไอ้นี่ก็รู้เหรอ
ไม่ของเขาเองก็จริงนะแม่แต่เขาไม่เห็นน่ะ
ยกขึ้นอย่างนี้ยังไม่รู้อีกเหรอ นี่มันไม่โง่เฉยๆแล้วมันโง่บัดซบแล้ว
เขารู้ได้ไงว่าเขาชู2 นิ้ว
ไอ้บ้า
อะไรนะ
อย่างเมื่อกี้ลูกก็รู้ว่าลูกชู2 นิ้ว
อันนี้ผมเห็นนี่เห็นน่ะ
เอาลองที่เอาลองชูที่ ลองชูขึ้นไหม
เนี่ย
เท่าไหร่
ไม่รู้นี่ไม่เห็นเนี่ย ก็มันไม่เห็นจะรู้ได้ไงอ่ะ
ตอแหลซะเคยตัวเลย
พร้อมมาปิดตาปิดตานาที10นะครับพร้อ
เวลาลากมือไประวังโดนนะ
ไปเริ่มครับเอาละครับลงแล้วครับตั้งครับ ตั้งแล้วนะครับ พีระมิดนะฮะตั้งแล้วครับต้องระวังนะอย่าไปชนกันนะครับ
เดี๋ยวค่อยวาง วางสาม
อย่าไปชนกันนะครับ ตั้งฐานไม่ได้ครับตั้งฐาน ต่อแล้วครับต่อแล้วครับตอนนี้เริ่มต่อแล้วครับ
วางต่อไป
จะได้ไม่ได้ครับเอาแล้วครับ
เออดีดีดี
เสียงดีครับโอ้มีอนาคตครับ
ดีวางบนช้า ไปเสร็จแล้ว
ไปให้ได้นะครับ เอาแล้วครับ
ลงไปลง
เอาแล้วครับเอาแล้วครับปรับไล่ที่แล้วครับแต่โดนยังไม่ได้ครับปรับมาแล้วครับ ปรับมาแล้วครับแต่โดนยังไม่ได้นะครับเอาเจอแล้วครับมาเจอแล้วครับ โดนยังไม่ได้นะครับเอาแล้วครับโดนยุ่งแล้วครับพังไปสองอันแล้วครับ มาต่อไปแล้วครับ เอาแล้วครับหาครับหาครับไม่เจอครับไม่เจอครับ เริ่มขยับครับเริ่มขยับไม่เจอครับ
เอาวางเรียงสามใหม่
มั่วกันแล้วครับสองคนมั่วหมดแล้วครับ
วางเรียงสามใหม่ ตั้งอ่ะ
ตั้งฐานได้ดีครับ
เร็ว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 วาง
เร็ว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 อย่างไงครับอย่างไงครับพร้อมครับ
ไปหาทำไมแล้ว วางวาง วางวางเลย วางบน
เร็ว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 
ไปเร็ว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 
เอามาฝั่งนู้นอีกอันหนึ่งยังไม่ได้เลยท่านนะ ดูครับเอาลงครับเอาลงเอาไปกันแล้วเก็บกันใหญ่แล้วครับ เร็วเร็วตั้งเลยครับ
โอ้ไม่ได้เลยอ่ะ
เรียกกติกามันอะไรเนี่ย กติกาต้องตั้งก่อนใช่ไหม
เออ
ตั้งแล้วก็เก็บ
ผมจำได้ว่าผมช่วยเก็บเมื่อกี้เนี้ย
นั่นแหละเขาเพิ่งตั้ง
ตั้งยังไม่เสร็จเลย
อันนี้มันเสร็จไหมเมื่อกี้
เนี่ยเสร็จไหมเนี่ยเสร็จไหมเนี่ย
ไม่เสร็จ เนี่ยล่ะเนี่ย
เอาเมื่อกี้ของผมเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่เสร็จอันนี้เขาเสร็จแล้วลูกไปเอาของเขาออกมา
มือมันคำไปโดนไหม
โอ้โห
เนี่ยเขาไปตั้งดีอยู่แล้วไปเอาออกเลยไอ้
เออ
ลูกแต่ละปี ไม่ดูมันไม่ช่วยเลยเลยเลยจากอาจารย์แม่ผมทำให้ดีแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันจะได้อยู่แล้ว
ก็
ก็มันมองไม่เห็น
ใช้เสียงของลูกเองสิเวลาพูดอ่ะ
ผมจะไปเยี่ยม
โอ้แม่โอ้เก่งมากนะหยิบขมุมได้
โอ้ แล้วอันนี้ก็มาเก็บ ฝั่งนี้อันนี้มาเก็บเลยมาถึงด้านนี้ด้วยนะมันก็เลยแบบโอ้โหไม่มีอนาคตเลยไม่ได้เลยนะฮะล้มละลาย
เออ ไม่ได้เลยแสดงว่าไม่ง่ายต้องฝึก
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ต้องฝึกนะฮะถือว่ายากยากมาก
ต้องฝึกอย่างคุณกิติทัศน์เขา
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่แต่ไอ้คำว่าไม่มีอนาคตผมว่ามันไม่น่าใช้พี่นะ มันแทงใจพี่
มันพูดไปตามความจริงครับ
โอเคโอเคโอเค
อ่ะ
อ้าวมา
ไปลองเล่นสนุกๆนะคะขอบคุณคุณกิติทัศน์จำเนียนไวค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนเราก็ไปมอบโชคต่อเลยนะ
ไปที่ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
เชิญ
เครื่องสำอางเคลมีสปอตทูเวย์พาวเดอร์เค้ก